สวัสดีค่ะ MG แสงอารีออโต้รังสิตนะคะลูกค้าวันนี้ลูกค้าเข้ามารับบริการในส่วนของไฟลมยางโชว์นะคะในกิจกรรมของเราก็คือกิจกรรมเร็วไวเวอร์ค่ะลูกค้ากิจกรรมนี้ก็คือลูกค้าเข้ามาตรวจเช็คโดยที่ไม่ต้องรอคิวนานนะคะลูกค้าแล้วก็กิจกรรมของเรานี้นะคะจะมีเฉพาะที่นี่ที่ MG แสงอารีค่ะลูกค้าที่อื่นไม่มีให้ลูกค้าแน่นอนลูกค้าต้องนั่งรอใช่รอคิวหรือใช้เวลาในการรอนิดนึงนะคะลูกค้าก็เดี๋ยวในขั้นตอนของช่างก็ทำการวิเคราะห์ปัญหาให้ลูกค้านะคะเดี๋ยวลูกค้าเชิญนั่งรอด้านข้างก่อนนะคะเดี๋ยวรับน้ำดื่มก่อนนะคะ ค่ะขณะนี้นะคะช่างเทคนิคกำลังวิเคราะห์ปัญหานะคะในส่วนที่ลูกค้าแจ้งไฟลมยางโชว์นะคะก็ใช้เครื่องมือในการวิเคราะห์ปัญหาแล้วก็เดี๋ยวสแกนลบโค้ดปัญหาดูนะคะว่ารถของลูกค้านั้น เกิดจากอะไรนะคะเดี๋ยวเราพบกันในสักครู่นะคะ ค่ะนี่นะคะกิจกรรมเร็วไวเวอร์นะคะลูกค้าที่เราทำกิจกรรมขึ้นโดยที่ลูกค้าเข้ามารับบริการโดยที่ไม่ต้องนัดหมายนะคะก็คือเช็คไฟ TPMS ไฟลมยางโชว์นะคะลูกค้าเสร็จภายในระยะเวลา 40 นาทีค่ะลูกค้าโดยที่ลูกค้าไม่ต้องจองคิวก็จะมีที่ MG แสงอารีนะคะที่นี่นะคะลูกค้ารบกวนลูกค้าช่วยกดไลค์หน่อยนะคะ
อย่าเพิ่งตัดสินใจซื้อรถกับใคร ถ้าคุณยังไม่ได้คุยกับแสงอารี